นะ คุณใจ คุณใจ มาถึงตรงนี้เราเข้าทางนี้เลย ตรงนี้ เข้าทางนู้นเลย ได้ไม่ได้ตรงนี้เขาไม่ได้ต้องเข้าตรงนู้นอย่างเดียวสังกะสีบังหมด กันเลยเร็ว เร็วไปนะไปนะอยู่คนเดียวนะ นี่ไงเข้าทางนี้ กันเลย เฮ้ยใครเปิดประตูบ้านไว้อะ ประตูบ้านล็อกไว้นะคุณใจ ประตูบ้านล็อกไว้ให้เปิดได้ ใช่
เอาไว้หิ้งพระ เอาใส่กระป๋องไว้บูชาหิ้งพระนะ ใส่กระป๋องไปจุดเสียบธูป เข้าใจปะ
เอาไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
เอาวางเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ให้ ย่าด้วย ไอ้แก้ว เอาไว้หิ้งพระ เกี่ยวแล้วหรือเพื่อน
ชมนะครับก็ วันนี้เราก็มีเรื่องที่แบบตึงเครียดหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า อาของผมอ่ะน่า จะไม่รู้นะครับเพราะว่า เป็นตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะเที่ยงคืนกว่านะครับแล้วมันมานี่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะอาผมแบบว่า บอกว่า อาอีกคนนึง ให้เขาแบบ ให้เขากินยาบ้า2 เม็ดนะครับ แล้ว ก็มาบอกแล้วย่าผมก็แบบ เฮ้ยแล้วอันนี้ทำไมอ่ะแล้วก็เลยไปหาอารักษ์ มาตอนนี้เราก็กำลังจะมาซื้อเสบียงที่ตลาดสดท้ายดงอำเภอวังโป่งนะครับผม ซื้อเสบียงไว้ให้ เอ้า นี่เขาสั่งของไว้ เดี๋ยวเราไปซื้อเสบียง เพื่อเอาไปให้อาที่นอนอยู่นู่นนะครับผม โอเค นี่ร้านแบบตลาดสดท้ายดงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า เอาไปนะครับเพื่อไปเป็นเสบียงอะไรเรา เพื่อไปเป็นเสบียงที่วัดเสาเก่งเพิ่มอีกนะครับผม ก็ฮอทดอกนี่แหละก็ มันก็พูดยากนะครับถ้าใครเป็นแบบครอบครัวเป็นแบบนี้ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่วัดตรงนี้สวยมาก ดูดำ อุ้ย สวย
เคยเป็น
โอเคครับ ขอจบคลิปนี้เพียงนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย